ล้วงลูกนโยบายพลังงานใบสั่งการเมืองสังเกตได้จ้องอุ้มสมทุนรับเหมาหรือเปล่าก่อนหน้านี้รัฐมนตรีพลังงานก็เพิ่งจะออกมากระตุกเบรกนโยบายพลังงานของตนเองหลายต่อหลายเรื่องที่ระส่ำไปทั้งวงการทั้งการสั่งชะลอการสรรหากรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ที่ว่างลง4คนรวมทั้งสั่งชะลอโครงการรับซื้อไฟฟ้าพลังงานทดแทนพลังงานสะอาดเฟส2อีกกว่า 3,500 เมกะวัตต์ที่กกพ.เพิ่งประกาศตั้งโต๊ะรับซื้อไปด้วยข้ออ้างเพื่อตรวจสอบความโปร่งใสล่าสุดยังออกมากระตุกเบรกโครงการจ้างเหมาขุดและขนถ่านหินที่เหมืองแม่เมาะลำปางของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.วงเงินกว่า 7,250 ล้านบาทให้เหตุผลเพื่อตรวจสอบขั้นตอนการดำเนินการให้เกิดความโปร่งใสอีกทำเอาหลายฝ่ายหัวจะปวดกับนโยบายพลังงานยามนี้ตกลงจะเอายังไงกันแน่เพราะหลายต่อหลายนโยบายดูจะย้อนแย้งในตัวเองจนก่อให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยเบื้องหลังความพยายามกระตุกเบรกระงับการพิจารณาทำสัญญาจ้างเหมาขุดขนถ่านหินในเหมืองแม่เมาะลำปางวงเงินกว่า 7,250 ล้านมีอะไรอยู่ในกอไผ่หรือไม่พณท่านรัฐมนตรีพลังงานที่เคารพล้วงลูกนโยบายพลังงานใบสั่งการเมืองเป็นเหตุสังเกตได้จ้องอุ้มสมทุนรับเหมาเสือดำรับงานใหญ่หัวจะปวดกับนโยบายพลังงานยามนี้แม้เพิ่งจะโชว์ผลงานชิ้นโบแดงจากการที่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกและรัฐมนตรีพลังงานเพิ่งประกาศข่าวการปรับลดค่าไฟฟ้าในงวดแรกของปี 2568 มกราคมถึงเมษายน 68 ไปวันๆแต่หลายฝ่ายก็ยังคงตั้งข้อกังขาเอากับผลงานชิ้นโบแดงที่ว่านี้เพราะก่อนหน้ากระทรวงพลังงานและสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.เพิ่งจะถกเครียดถึงแนวทางการปรับค่าไฟฟ้าที่จะเรียกเก็บจากประชาชนในงวดปี 2568 มีการจัดเวทีประชาพิจารณ์รับฟังความคิดเห็นถึงอัตราค่าไฟใหม่ที่จะเรียกเก็บว่าจะยังคงตรึงอัตราเรียกเก็บไว้ที่ 4 บาท 18 สตางค์หรือปรับขึ้นไปบางส่วน 5 บาท 26 สตางค์ต่อหน่วยเพื่อนำเงินไปจ่ายหนี้ค้างนับแสนล้านให้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.หรือจัดเก็บไปเต็มคาราเบลที่กกพ.เสนอ 5 บาท 59 สตางค์ต่อหน่วยเพื่อล้างหนี้ค้างทั้งหมดให้กฟผ.ไปเลยที่ไหนได้รัฐมนตรีพลังงานกลับทำเซอร์ไพรส์แบบหล่อๆประกาศปรับลดค่าไฟที่จะจัดเก็บในงวดแรกของปี 2568 ลงซะอย่างนั้นทำเอาหลายฝ่ายแสดงความประหลาดใจไปตามๆกันตกลงแล้วรัฐบาลและพลังงานมีแผนใช้หนี้คงค้างนับแสนล้านที่กฟผ.ต้องแบกรับจากการปรับลดและตรึงค่า FT หรือไม่หรือให้กฟผ.ดิ้นรนหาทางแก้ปัญหาสภาพคล่องกันเอาเองก่อนหน้านี้รัฐมนตรีพลังงานก็เพิ่งจะออกมากระตุกเบรกนโยบายพลังงานของตนเองหลายต่อหลายเรื่องที่ระส่ำไปทั้งวงการทั้งการสั่งชะลอการสรรหากรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ที่ว่างลง4คนรวมทั้งสั่งชะลอโครงการรับซื้อไฟฟ้าพลังงานทดแทนพลังงานสะอาดเฟส 2 อีกกว่า 3,500 เมกะวัตต์ที่กกพ.
เพิ่งประกาศตั้งโต๊ะรับซื้อไปด้วยข้ออ้างเพื่อตรวจสอบความโปร่งใสล่าสุดยังออกมากระตุกเบรกโครงการจ้างเหมาขุดและขนถ่านหินที่เหมืองแม่เมาะลำปางของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.วงเงินกว่า 7,250 ล้านบาทให้เหตุผลเพื่อตรวจสอบขั้นตอนการดำเนินการให้เกิดความโปร่งใสอีกทำเอาหลายฝ่ายหัวจะปวดกับนโยบายพลังงานยามนี้ตกลงจะเอายังไงกันแน่เพราะหลายต่อหลายนโยบายดูจะย้อนแย้งในตัวเองจนก่อให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยอย่างกรณีการสรรหากรรมการกกพ.ที่ว่างลงนั้นรัฐมนตรีพลังงานเองก็เป็นผู้นำเสนอรายชื่อคณะกรรมการสรรหากกพ.ต่อคณะรัฐมนตรีหรือครม.มากับมือหากตัวบุคคลที่ตนเองเลือกเฟ้นและนำเสนอชื่อขึ้นไปคุณสมบัติไม่เหมาะสมก็ไม่สมควรจะนำเสนอขึ้นมาตั้งแต่แรกขณะที่การตั้งโต๊ะรับซื้อไฟฟ้าสะอาดเฟส 2 นั้นคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.ที่มีนายกแพทองธารชินวัตรเป็นประธานก็เพิ่งจะเร่งรัดให้พลังงานเร่งขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวรวมไปถึงนโยบาย PPA เพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศแต่กระทรวงพลังงานกลับออกมากระตุกนโยบายแบบยัดตื้นติดกึกยักลึกติดกักเสียเองส่วนเรื่องไปล้วงลูกกระตุกเบรกโครงการจ้างเหมาขุดขนถ่านหินที่เหมืองแม่เมาะนั้นเมื่อตรวจสอบหนังสือที่รัฐมนตรีพลังงานส่งไปถึงผู้ว่าการกฟผ.เพื่อขอให้ระงับการลงนามในสัญญาจ้างเหมาขุดขนถ่านหินที่เหมืองแม่เมาะตามสัญญาที่ 8/1 กับบริษัทสหกลอิควิปเมนต์จำกัดหรือ SQ ที่เป็นผู้ได้รับคัดเลือกให้เข้าทำสัญญาในระยะ 5 ปี ปี 2567 ถึง 71 เอาไว้ก่อนเพื่อรอการตรวจสอบความโปร่งใสนั้นในหนังสือของพลังงานที่ส่งไปยังฝ่ายบริหารกฟผ.ระบุชัดเจนว่าได้รับรายงานจากพลโทจิรนัยวงศ์สะอาดกรรมการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.เองซึ่งได้มีการทักท้วงและคัดค้านการพิจารณาจัดซื้อจัดจ้างเหมาขุดขนถ่านหินเหมืองแม่เมาะในสัญญาที่ 8/1 กับบริษัทสหกรณ์หรือ SQ ในการประชุมบอร์ดกลั่นกรองเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 แล้วในว่ามีการนำเสนอข้อมูลอีกด้านเพื่อสนับสนุนคู่แข่งอีกรายที่ไม่ได้รับการพิจารณาคือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดหรือกลุ่ม ITD ที่คณะกรรมการคัดเลือกเห็นว่าไม่น่าจะมีศักยภาพพอและไม่น่าจะผ่านคุณสมบัติมาตั้งแต่ต้นเพราะมีปัญหาทางการเงินอย่างหนักก่อนหน้านี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ITD ก็มีปัญหาขาดสภาพคล่องอย่างหนักจนมีข่าวว่าค้างค่าจ้างแรงงานต่างด้าวตามไซต์งานต่างๆจนก่อวอประท้วงเป็นข่าวใหญ่โตกันมาแล้วแถมยังขาดสภาพคล่องจนถึงขั้นที่ต้องขอยืดจ่ายหนี้หุ้นกู้ 5 รุ่นวงเงินรวมกว่า 14,500 ล้านออกไปถึง 2 ปีเมื่อทักท้วงและคัดค้านในที่ประชุมบอร์ดกลั่นกรองไม่ได้ผลกรรมการกฟผ.รายนี้ที่ผู้คนต่างรู้กันดีว่าก็เป็นผู้ใกล้ชิดของรัฐมนตรีพลังงานเองนั่นแหละที่ส่งเข้ามาเป็นบอร์ดหรือร่างทรงในบอร์ดกฟผ.
จึงยืมมือรัฐมนตรีพลังงานกระตุกเบรกโครงการนี้อีกชั้นคงหวังจะดันกลุ่มทุนกากีนัง ITD เข้าไปเสียบให้ได้ว่างั้นเถอะทั้งหลายทั้งปวงจึงทำให้เกิดข้อสงสัยเบื้องหลังความพยายามกระตุกเบรกระงับการพิจารณาทำสัญญาจ้างเหมาขุดขนถ่านหินในเหมืองแม่เมาะลำปางวงเงินกว่า 7,250 ล้านมีอะไรอยู่ในกอไผ่หรือไม่พณท่านรัฐมนตรีพลังงานที่เคารพการที่บอร์ดกลั่นกรองกฟผ.ยังคงมีมติให้เดินหน้าทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างโครงการนี้กับกลุ่มสหกรณ์หรือ SQ ที่บุกเบิกการขุดและขนถ่านหินกับกฟผ.มาแต่อ้อนแต่ออกต่อไปแม้จะรับทราบข้อทักท้วงของกรรมการบอร์ดกฟผ.รายนี้แล้วที่ประชุมยังคงมีมติที่จะเดินหน้าทำสัญญากับเอกชนรายที่ได้รับคัดเลือกอยู่ต่อไปนั้นย่อมเป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นว่ากรรมการบอร์ดกลั่นกรองและผู้ทรงคุณวุฒิที่มีส่วนร่วมพิจารณาโครงการนี้ต่างมีเหตุผลที่ฝ่ายการเมืองไม่อาจจะล้วงตับเข้าไปสั่งซ้ายหันขวาหันได้เมื่อรัฐมนตรีพลังงานออกโรงกระตุกเบรกโครงการนี้แบบนี้มันจะคิดเป็นอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากเป็นความพยายามของฝ่ายการเมืองที่กำลังพยายามล้วงลูกโครงการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อการใดหรือไม่หากท้ายที่สุดโครงการนี้ต้องถูกชะลอหรือล้มไปตามใบสั่งทางการเมืองกระทรวงพลังงานและกฟผ.จะอธิบายต่อสาธารณชนได้อย่างไรว่าการพิจารณาคัดเลือกโครงการนี้เป็นไปด้วยความโปร่งใสไม่มีการเมืองหรือใบสั่งการเมืองเข้ามาแทรกแซงยิ่งในช่วงนี้ประเด็นข่าวอื้อฉาวของบรรดานักการเมืองและผู้ใกล้ชิดที่ถูกขุดคลิปฉาวออกมาประจานกันเป็นรายวันด้วยแล้วก็ให้ระวังคลิปหลุดจากการล้วงลูกโครงการเมกะโปรเจกต์แบบบอสทั้งหลายจะหลุดมาโผล่เอาที่กระทรวงพลังงานเอาได้นะพณท่านเครดิตที่สั่งสมเอาไว้จะมาพังครืนลงก็เพราะใบสั่งอุ้มสมทุนการเมืองนี่แหละจริงไม่จริง